SUPERCHART อันดับที่ หนึ่ง
จะเปย์ให้ยับ
จะเปย์ให้ยับ
ยับยับ
อิสร์อิสรพงศ์
โอนไวนะครับครับครับ
มาแรงฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะสำหรับซิงเกิลล่าสุดจะเปย์ให้ยับของหนุ่มอิสร์ อิสรพงศ์ที่ถูกแฟนๆขอให้เปิดกันแบบทั่วประเทศจนตอนนี้ซิงเกิลนี้ไต่ขึ้นไปยืนอยู่ในอันดับต้นๆตามชาร์ตเพลงลูกทุ่งทั่วประเทศไปแล้วค่ะโดยเฉพาะที่สิบอันดับเพลงดังเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยซิงเกิลนี้ขึ้นไปยืนอยู่ในอันดับที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับ ผมอิสร์ อิสรพงศ์นะครับ รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ตอนนี้เพลงจะเปย์ให้ยับนะครับ ติดชาร์ต สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ ดีใจมากๆ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณคลื่น เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ขอบคุณพี่ๆดีเจทุกๆคนนะครับ ขอบคุณแฟนคลับ และที่ลืมไม่ได้เลยก็ขอขอบคุณแกรมมี่โกลด์นะครับ ที่ support ผมมาโดยตลอดนะครับ ยังไงก็ฝากเพลงนี้ไว้ในใจทุกๆคนไปอีกนานๆเลยนะครับ ช่วยกันฟังไปอีกเยอะๆเลยนะครับ ขอบคุณมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย